ธรรมยังอริยธนคาทายโยพนามาเส ยัสสะสัทธาตถาคเต อาจาลาสุปฏิทิตา สัทธา ในพระตถาคตของผู้ใด ตั้งมั่นอย่างดี ไม่หวั่นไหว สีลัญจยัสสะกัลยาณังอริยกันตังวสังสิตังและศีลของผู้ใดงดงามเป็นที่สรรเสริญที่พอใจ ของพระอริยเจ้าสังเคปสาโทยัสสถิ อุชุภูทันจะทัสนังความเลื่อมใสของผู้ใดมีในพระสงฆ์และความเห็นของผู้ใดตรงอัทลิโทติตังอาหูอโมคันตัสชีวิตังบัณฑิตกล่าวเรียกเขาผู้นั้นว่าคนไม่จนชีวิตของเขาไม่เป็นมารตัสมาสัทธันจะสีลัญจา ปัสสะทังธรรมทัสนังอนุยุนเชทเมธาวี สรังพุทธานาสาสนังเพราะฉะนั้นเมื่อระลึกได้ถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ ผู้มีปัญญา ควรก่อสร้างศรัทธาศีลความเลื่อมใส และความเห็นธรรมให้เนืองเนือง